สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม Quebs ครับ อยู่เกม Harry Potter Magic Awakened อ่าวันนี้มาโชว์หมวกใหม่กันที่ร้านหมวกเลยนะ ผมตั้งชื่อว่าหมวกคริสต์มาสครับอ่าใส่ต้นไม้มาแบบปุ๊กปิ๊กน่ารักนะ ก็ไม่ใช่คนดีไซน์อะไรเก่งครับ ก็แต่งมาได้แค่นี้แหละ <laughs> มาดูกันที่ deck ดีกว่าครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเบลลาทริกให้ดูกันนะ เป็นเบลลาทริกที่ผมไปใช้ในการไต่ขึ้น เอ็ม เอ อ่า แทนสเนปครับ ปกติเนี่ยในการเล่นดูโอผมจะชอบเล่นสเนปมากๆนะ แต่ว่าพอเล่นมา rank สูงๆเนี่ย การ์ดอย่าง Time Turner อย่าง Oculus เนี่ยมันค่อนข้างจะจำเป็นในเชิงของการทำ damage เนาะ พอไปเจอสเนปด้วยกัน หรือว่าเจอ summon ที่แบบเลเวลสูงๆอะไรเงี้ยสิบเจ็ด สิบแปดอะไรเงี้ยผมตีไม่ทันครับ เออพอเลเวลแบบ การ์ดหลักมันน้อยอะไรเงี้ยเนี่ยสองใบนี้นี่คือการ์ดทำ damage หลักเลยนะเซกตัมเซมป้าก็ค่อนข้างจะน้อยครับ เควินสิบสี่ ไปเจอคนอื่นก็ สิบหก สิบเจ็ด กันแล้วนะ เออ ก็เลยแบบคิดไปคิดมาด้วยความที่ว่า line up ผมเนี่ยปกติเป็นสายเวทเนาะ มีเฮอร์ไมโอนี่สายวิสแปง มีลูน่าอ่าที่เราจะไปเล่นเวทเวทเวทแล้วก็เน้นไปที่เทสทัลอ่าผมจะไม่ค่อยเน้น summon นะ เพราะว่า summon level น้อยเนี่ย โดยเฉลี่ยของผมเวลสิบสามเนี่ยมันค่อนข้างจะ บางไปหน่อยตายง่ายครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเทสทัลไปเลยปิด damage เข้าไป พยายามตอดเลือดให้เขาตายพร้อมกันอะไรเงี้ยจะง่ายกว่านะ เพราะฉะนั้นก็เลยอ่ะคิดไปคิดมาถ้าจะหา deck อะไรมาแทนสเนปเนี่ยก็น่าจะต้องเป็น deck เวทเหมือนกันอ่าซึ่งหนึ่งใน deck เวทที่มันก็ไม่ต้องเวทจ๋าเนาะแต่ว่าก็สามารถเล่นเวทล้วนได้ครับ ก็คือเบลลาทริกนั่นเอง ซึ่งผมก็เลยไปลองจัดมาเป็นแบบนี้นะ เป็น combo เดิมเลยก็คือบัตเจอร์บวกกับ Baby Manticore ครับ อันนี้เป็นคู่หนึ่งเนาะแล้วก็ Baby Chinese Fireball คู่กับ Bombastic Bomb Box ครับอ่าสอง combo นี้เนี่ยผมเคยเล่นไปแล้วในตอนที่รีวิวเจ้ามังกรไฟเนาะถือว่าเป็น deck ที่แรงมากๆ แล้วก็เก่งมากๆ deck หนึ่งครับ แล้วเลเวลเนี่ย สิบสอง สิบสามสำหรับเบลลาทริกกับสเนปเนี่ยเบลลาทริกเล่นได้ง่ายกว่าเนาะเพราะว่าพอ summon เจ้า Death Eater มาแล้วเนี่ย มันสามารถจี golem สิบหก โท สิบหก สิบเจ็ดอะไรเงี้ยตายได้ครับ สิบแปด อาจจะไม่ตายแต่ว่า บางทีก็อาจจะตายได้เราเสริม damage ไปนิดนึงใช้การ์ดไปใบหนึ่งสองใบอะไรเงี้ยมันก็ตายแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไอเบลลาทริกเนี่ยจะสู้กับพวกสาย summon เวลเยอะๆ ได้ดีกว่าสเนปของผมนะ เออนะเลเวลนะ ต้องดูที่เลเวลของแต่ละคนด้วยครับ ซึ่งของผมเนี่ยเบลลาทริกสู้ได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นก็เลยเอาเบลลาทริกมาแทน แล้วก็จัดออกมาเป็นสไตล์นี้ครับหนึ่ง combo ใช่ไหมคู่นี้สอง combo คู่นี้ครับ แล้วก็สาม combo เป็นลอยบวกกับสักใบหนึ่งอ่าลอยมัดเนี่ยสี่ใบนี้ combo กันได้หมดเลยนะลอยมัดบวกกับการ์ดทำ damage ซึ่ง เราไม่ได้หวังทำ damage จากการ์ดพวกนี้ครับ เราหวังอยู่สองอย่าง หนึ่งคือเก็บ stack เบลลาทริกจากการ์ดพวกนี้เนาะเพราะว่ามันทำ damage ได้รัวๆเก็บ stack ได้ง่ายครับ เราโยนไปใส่คนปุ๊บลอย แล้วก็สายฟ้าหรือพิษอะไรเงี้ย stack จะขึ้นเร็วมาก หรือ สอง ก็คือเอามาสกัด golem หรือพวก companion ที่ยืนเฉยๆอ่ะอย่างเช่นสมมุติเขาตั้งเฮอร์ไมโอนี่เด็กมาเขาตั้ง Harry Potter มาอะไรเงี้ยเราโยนพิษใส่ได้เราโยนสายฟ้าใส่ได้ครับเป็นการเคลียร์ companion เขาไปในตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นสาม combo ใน deck เดียวกันเนาะรวมถึงไอ้พวก combo พวกนี้เนี่ยมันจะทำ damage ไปหาผู้เล่นอีกฝ่ายก่อนมอนเนาะอ่ะอย่างเช่นบัตเจอร์เนี่ยก็จะตีใส่คนทะลุมอนไปหาคนใช่ไหมอย่าง Baby Chinese Fireball เนี่ยไอ้เจ้ามังกรแดงเนี่ยก็ยิงลูกไฟไปหาคนก่อน summon ครับเพราะฉะนั้น combo สามแบบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะทำให้เก็บ stack ได้ง่ายและทำ damage ได้รุนแรงมากๆ อาจจะมีเรื่องการเคลียร์มอนนิดหน่อยแต่ว่าเรามีบัตเจอร์เนาะเพราะฉะนั้นบัตเจอร์เนี่ยมันจะตีทะลุมอนโดนทั้งมอนโดนทั้งคนไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้า summon ตัวเล็กๆเราก็ไม่ค่อยมีปัญหา ส่วน summon ตัวใหญ่ๆเนี่ยเรามีอย่าง Acromantula Venom มี Atmospheric Charm อ่าสามารถใส่ใช้ใส่ได้ ตัวนึงเนี่ยน่าจะตายแล้วถ้าสมมติตัวอย่างแฮกิตอะไรเงี้ยไอ้เจ้าสายฟ้านี่มีตัด heal ด้วยนะสายฟ้าทั้ง ทั้งสายฟ้านี้ทั้งสายฟ้าใหญ่ที่เป็นคอร์สหกเนี่ย ก็ตัด heal ครับเพราะฉะนั้นจะค่อนข้างชนะทางแฮกิตนะนี่ครับมีการตัด heal ด้วย รวมถึง Death Eater ด้วยอ่า Death Eater ก็จะมาช่วยเราทำ damage ใส่ summon ตัวใหญ่ๆ หรือพวกตัวแบบส่งมาทีละตัว สองตัวอะไรเงี้ย Death Eater จะมาช่วยเราท้ายเกมได้ครับ ยิ่งเราเก็บ stack ได้เร็วเนี่ย เวลาเล่นดูโออะไรเงี้ยมันก็ยิ่งเก็บ stack ได้ง่ายเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเรียก Death Eater สองตัว สามตัว phase สุดท้ายมาได้ง่ายมากๆครับ เผลอๆบางเกมเนี่ยผมเรียก สาม ตัวมาได้ถึง สาม ครั้งเลยนะ เออสาม phase เลย แปลว่าผมเก็บ stack ได้ทั้งหมด ห้า ครั้งเลยในเกมเดียว แต่นั้นก็จะเป็นเกมยื้อครับ มาดูที่ companion companion เนี่ยจริงๆใส่อะไรมาก็ได้ที่มีประโยชน์นะ แล้วแต่คนชอบใช้ครับ จะใส่เฮอร์ไมโอนี่มาเบิลสายฟ้าก็ได้ แต่ในดูโอเนี่ยสายฟ้าไม่ค่อยคุ้มเนาะ ในความรู้สึกผมนะเลเวลผมน้อยด้วย แล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะมีหมอกมีอะไรเงี้ยมามาแก้กันอยู่แล้ว หรือบางคน summon มาเยอะๆอะไรเงี้ยสายฟ้าจะแพ้ทาง summon เยอะครับ อย่างพวกนิ้วอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ใส่มา หรือจะไปใส่มิโนวามักกะนาเกาก็ได้ แต่มิโนวามักกะนาเกาเนี่ยเราไม่มีทางเรียกโกเลมออกมาได้เนาะได้ครบแปดครั้งเรียกโกเลมอะไรเงี้ยเราไม่มีทางเรียกมาได้แน่นอนครับการ์ดเราค่อนข้างค่าร่ายเยอะ ใส่รอนก็ได้อ่าใส่รอนก็ได้ แต่ผมก็ อยากใส่เป็นแนวแบบ บุกบุกอ่ะเออบุกบุกไปเลยครับ ก็เลยใส่กอลพีมานะ ไปเล่นคู่กับ Bombastic Bomb Block ได้ แล้วก็ด้วยความที่ว่าค่าร่ายเราเยอะอะไรเงี้ยกอลพีเนี่ยจะมาช่วยยืนนะตอนเริ่มเกมครับ ยืนไปก่อนเลยให้เขาเสียการ์ดไปก่อน แล้วพอค่าร่ายเราพอ combo เราเริ่มมาอะไรเงี้ยมันก็จะยิ่งแบบทวีคูณความรุนแรงไปเรื่อยๆนะสำหรับ deck นี้เฟทวินก็คล้ายๆกันกับกอลพีเลย เอามาเล่นคู่กับ Bombastic Bomb Block ได้ เอามาคู่กับ Baby Chinese Fireball ได้อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เก็บ stack ทำ damage เก็บ stack ทำ damage ส่วนใบสุดท้ายแน่นอนว่ามีแค่ สอง ใบนี้เท่านั้นครับแฮร์รี่กับรูเบียสแฮกิตแต่ว่าแฮร์รี่เนี่ยใช้ชุบเพื่อนได้ด้วย สมมุติว่าเพื่อนเราโดนซ้ำเราใช้แฮร์รี่ให้เพื่อนได้ เพราะฉะนั้นแฮร์รี่ก็เลยฮิตในดูโอมากกว่านะ แต่ถ้ามาเล่นในโซโล่เนี่ยผมว่าไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นครับ มันใช้ทัน ถ้าสมมติว่าเราใช้แบบกดจังหวะก่อนตายพอดีอะไรเงี้ยรูเบียสแฮกิตอาจจะดีกว่า แต่ถ้าสมมุติว่าเราตั้งไว้ก่อนได้อะไรเงี้ยแฮร์รี่ก็อาจจะดีกว่า เพราะว่ายิ่งแฮร์รี่ยืนนาน ยิ่งได้เลือดเยอะนะ เออเวลาเราตายยิ่งได้เลือดฟื้นขึ้นมาเลือดเยอะครับ แต่ การที่ปล่อยแฮร์รี่ไว้เนี่ยอีกฝ่ายก็จะเล็งแฮร์รี่ก่อนก่อนที่จะทำให้เราตายเออ ก็ต้องไปลองเล่นดูครับแล้วแต่ความถนัดของคนเดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยดีกว่าว่าผมจะเล่น deck นี้ออกมาได้ยังไงนะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันในโซโล่เนาะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าในดูโอเนี่ย Grandmaster เอ็ม เอ อะไรเงี้ยมันมีการแบนเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะหาห้องแล้วกว่าจะได้เล่นเบลาทิกอะไรเงี้ยบางทีโดนแบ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 นบางวันผมไม่ได้เล่นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะทำคลิปยากเนาะก็เลยมาเล่นในโซโล่แล้วกันโซโล่นี่ไม่ได้เล่นเลยครับ ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นแรกที่ผมไม่ได้เล่นโซโล่เลยนะปกติผมจะไต่โซโล่เนาะใน สองสาม ซีซั่นที่ผ่านมาแต่ซีซั่นนี้มาไต่ดูโอเอาเพราะว่าขี้เกียจแล้วเจอแต่คนเลเวลเยอะในโซโล่ครับสู้ไม่ไหวไปสู้ในดูโอแล้วกันดูโอสู้ง่ายกว่าเนาะ มาแล้วครับเกมแรกเจอกับอีเมีย ใช่ไหมหรือเอมิอา win streak มาต่อเนื่องสี่ตาครับแต่ว่าตอนนี้มี Tear Protection อยู่นะก็คือแพ้สามครั้งแรกในแต่ละวันเนี่ยแต้มไม่ลดครับ เออแต่ว่า deck นี้เนี่ยผมจัดมาสำหรับดูโอนะเพราะฉะนั้นถ้านามาเล่นใน เรียกว่าอะไรมาเล่นใน โซโล่อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เขาพอด พอเทสไปแล้วก็ Atmospheric Charm อยู่ดีครับ เฮ้ยมีดึงมีดึงมีดึง แต่เราไม่สนครับแล้วเดี๋ยวเราปล่อยกอพี่ไปนอกวงไอ้นี่ด้วยไอ้นี่เราไม่สนเลยนะเราปล่อยไปเลยครับ ให้เขารวบมาก่อน โอเค แล้วเราก็ตีบัตเจอร์ครับ อ่าไม่โดนไม่โดนเราไม่โดนเรา นี่ครับเรียกโทรมานะโทรเอ้ยไม่ใช่เดดิเตอร์เดดิตี้สมาจีให้เราแทนนะเราไม่ต้องไปสน summon ใหญ่ครับอย่างที่บอก แล้วก็นี่ครับอีกหนึ่งคู่ combo ยิงไปเลย มันยิงลูกไฟของมังกรยิงไปพร้อมไอ้นี่ด้วยนะครับยิงไปพร้อมระเบิดด้วยนะเพราะฉะนั้นมันจะดีมากๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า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 เผามังกรเราอย่าเผามังกรเรานี่ Death Eater เรายิงรัวๆครับ นี่ combo ครับ combo อย่างที่บอก ไงเขายังไม่ปล่อยไอ้ companion ใบที่สองเนาะเพราะฉะนั้นผมก็ยังไม่ปล่อยครับรอก่อน แล้วก็รอ Bombastic Bomb Block ด้วยอ้าวลายเดียวกันแบบนี้เราตีเลยครับ เดี๋ยวเราก็เรียก Death Eater ได้แล้วนะเราก็รอไปครับอ้าวเขาขัดเราได้ทีหนึ่งแต่เราน่าจะรับทันนะโอเค อ่าอันนี้พลาดครับอันนี้เขาพลาดแล้ว โอเคเขาเป็น นี่นะ เอ่อ ชื่ออะไร มักกะนาเกา อ่า Death Eater เรามาจี่ปูให้แล้วครับ เดี๋ยวเรากลับไปตีมักกะนาเกาซะหน่อย อ๋อ ไม่ต้องมีอันนี้ช่วยเราตีอยู่ อ้าว ไม่เป็นไรถือว่าเขาเสียเดินครับ นี่ แล้วผมตีอย่างนี้เลยนะ ผมตีสด ผมตีสด แล้วผมเดินต่อ Fire Cap มาไม่สนแล้วครับ เรียบร้อยนะ น่าจะแตกนะ ไม่น่ารอดแล้วครับ Fire Cap เนี่ยจะเล่นยากหน่อยนึงตรงที่ว่าต้องพึ่งดวงนะ แล้วอีกฝ่ายเขามีวิธีแบบ เคลียร์ cap เยอะแยะมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่มีผักอะไรเงี้ย หรือแบบก็แค่ไม่ไปอยู่ในวงมันอะไรเงี้ยนะ เออ อย่างผมก็ใช้ Death Eater เคลียร์ไปเลยครับ เราไม่สน เราตีคนอย่างเดียว มาครับเกมที่สองเจอกับลูน่าลูน่า เฮ้ย เพื่อนผมหรือเปล่า ไม่ใช่ <laughs> มีเพื่อนในเกมชื่อลูน่านะ แต่ไม่ได้เขียนแบบนี้ครับ อืม โอเค แต่ผมมาเล่นตรง Diamond เนี่ย มันน่าจะไม่ได้ตึงมากเนาะ เพราะว่าคนตึงๆ น่าจะขึ้น จี เอ็ม เอ็ม เอ กันไปหมดแล้วครับ
Accio.
อืม เปิดมาดึงเลยเหรอ
Bombastic bomb.
เฮ้ย มิติใหม่ปะเนี่ย
Don't even bother.
อ้าว แล้วเรา เรายืนตีเลยครับอย่างนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน โดน โดน
Snowball.
นี่ยืนตรงนี้ตีถึงปะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราตีบัตเจอร์ต่อ
Over with.
บัตเจอร์ไปครับ
Acromantula Venom.
เอ้า ไม่โดนนะ ไม่โดน อ่า อันนี้โดนละ กระตุกนิดหน่อย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอ้โห วงบัตเจอร์มัน บัตเจอร์มันมามุม มุมนี้หมดเลยนะ ผมเลย
Accio.
ต้องเดินหลบพิษไปหลบพิษมา
All right, everyone. We're in this together now.
อ่ะ รวบไปครับ ปล่อยเขารวบไป เราเก็บ stack เราเก็บ stack แล้วมาแล้วครับ Death Eater เรา เฮ้ย แต่เขาเดินมารับเหรอ
Bewitched Snowball.
ไม่พอ ไม่พอ เดี๋ยวผมเล่นคู่กับ นี่นะ
That's it for me. Good luck.
ปึ๊บมาวาง แล้ววาง companion ครับ
Now you're in trouble.
เรียบร้อย ยิงระเบิดเข้าหัวครับ ดูครับ ดูมังกรเรายิงระเบิดเข้าหัว ตุ่ม ปล่อยไปนะ เราชิวๆ นี่มังกรเรายิงระเบิดเข้าหัวครับ ตุ่มตำตุ่มตำ แล้วก็ตีบัตเจอร์ต่อครับ เก็บ stack แล้วบัตเจอร์เนี่ยเป็นข้อดีตรงที่ว่าพอ เรียกอะไร มันมีไอ้เจ้าปูเนี่ย มันช่วยบัง summon ให้เราด้วยนะ
Keep at it.
You've got this.
เหมือนเมื่อกี้บุ๊กมันไปสนใจปูเราเนาะ มันไม่ใช่ปู มันเป็นมังป่องเออ
I'll get you for this.
เรียบร้อยครับ นี่ผมมัดด้วย อ่า ชิวๆเลยครับ มันแรงมากนะ deck แบบนี้เนี่ย deck Bludger กับมังกรเนี่ยแรงมากครับ ลองไปเล่นกันดูได้นะ แล้วจะทึ่งกับความแรงมัน แต่ถ้าไปเจอกับเลเวลหรือการ์ดแก้ทางเลยก็อาจจะเล่นยากหน่อย เกมที่สามครับ เจอกับคนญี่ปุ่นนะ คนญี่ปุ่นนี่ค่อนข้างน่ากลัวนะ เพราะว่าเงินเขาหนาครับ เลเวลแต่ละคนนี่เยอะๆทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยมังกร มังกรสิบสี่นะ เราเหมือนเดิมครับ เรารอจังหวะก่อน เขาปล่อยอะไรเอ่ย เดินมาข้างหน้าโกเลมหรือเปล่า อ้าวไม่ใช่ อ่ะ เราเอาอันนี้ไปแล้วกันครับ เออ เฮอร์ไมโอนี่
Acromantula Venom.
เฮอร์ไมโอนี่โทเหรอ อันนี้มิติใหม่หรือเปล่า
Thunderstorm.
อ่า แล้วนี่ครับ อีกหนึ่งข้อดีของเจ้า Baby Manticore ครับ
Incarcerate.
มันจะทำให้เราโดนสายฟ้าน้อยลงด้วยนะ เพราะมันไปลงสายฟ้าครับ นี่ แล้วก็บล็อกโทได้ด้วย เป็นไง เท่ปะ อ่า แต่อันนี้ อันนี้ไม่ดีละ <laughs> อ้าว ลูกสุดท้ายโดนเฉย เขาคงงงนะ โดนได้ไงวะ
Oppugno.
Incar Atmosphere Charm.
ไม่รู้เขามีไม้กวาดหรือเปล่านะ แต่ดูท่าเหมือนจะไม่มีครับ เอ้า ผมชอบเวลาคนยิงเฉียงๆมากเลยนะ เพราะว่ามันหลบมุมง่ายมากครับ
Troll.
นี่วิธีของเราเหมือนเดิมครับ
You want?
เรียก
Chinese Fireball Dragon.
Now you're in trouble.
แล้วก็เอาบอมวาง
Bomb.
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเดินออก จากบอมหน่อย
Just another exam.
อันแน่
I'll get you for this.
ไม่มีไม่มีไม่มี เล่นแบบนี้ไม่ได้
Watch out! Manticore move!
เดี๋ยวเราตีเฮอก่อน อุ้ยเฮอได้เบิ้ล โอเค แต่ไม่เป็นไรครับ
Nimbus two thousand.
เลือดเรากับเลือดเขา เราได้อยู่ แล้วเดี๋ยวชื่ออะไรนะ
Oh, this isn't what the book said.
Death Eater phase สองจะมาแล้วครับ ผมจะไม่ใช้พิษเปิดนะ เพราะว่ามันไม่จำเป็นเท่าไหร่
Inflate Acromantula Venom.
เราใช้แบบ คู่แบบนี้ดีกว่า นี่ไง
Incarcerate.
Incar Atmosphere Charm.
นี่แล้วเรา ใช้แบบนี้ด้วย ถ้าไม่มีอะไรทำ
Thunderstorm.
damage ใส่เขาเนี่ย ยังไม่จำเป็นต้องไอ้นี่นะครับ ยังไม่จำเป็นต้อง
Manticore move!
เรียกมังกรนะ อืม แต่หมอเขาหมอเขาเริ่มทำพิษใส่ผมละ อ่า ผมมี ผมมีแมงป่องบังไง ผมมีแมงป่องบังไง
All right, everyone. We're in this together now.
Inflatus.
อ้าว ไม่ให้ครับ ไม่ให้ ไม่ ให้ไม่ให้
I play wizard's chess.
ง่ายๆไม่ให้ง่ายๆ อ้าว แล้วผมมัดด้วย
Incar Acromantula Venom.
แล้วผมวาง ผมวางบอม
Bomb.
จะยืนตรงนั้นจริงเหรอ
Incarcerate.
อันแน่ อ๋อ ไม่ใช่ แต่เรียบร้อยครับ แตก <laughs> คิดว่าเขาจะวิดแปลงผมนะ เนี่ย มันเป็นเซตเซตอะ damage มันจะแรงมากครับ แต่ว่าเมื่อกี้เขาก็สู้ได้นะ เออ ถือว่าทำได้ดีครับ เราจะไปแพ้เรื่องหมอกเนาะ เพราะว่าผมงกเองแหละ ผมไม่อยากเปิดหมอก อืม แต่ว่าถ้าจริงๆแล้วเราไม่แพ้นะ เรามีพิษเปิดหมอกได้ครับ อืม เปิดหมอกหรือใช้มัดก็ได้ แถมอีกเกมหนึ่งแล้วกันครับ เวลาในคลิปน่าจะ พอสมควรเลย ยี่สิบ นาทีไหม ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวลองไปตัดดูนะ เจอกับมาร์สคาแมนเดอร์เอ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะ <laughs> วิดแบงสิบหก อันนี้ผมน่าจะแพ้เป็นเกมแรกหรือเปล่า แพ้โชว์ ก่อนปิดคลิป
Oppugno.
อ่ะ เราคู่คอมโบขึ้นเราก็ไปเลยครับ เราก็ปล่อยกอลพีไปด้วย ไปเอา ชื่ออะไรนะ ไปเอาพักโนออกครับ
Nebulous. Incarcerate.
อ่ะ เราเปิดหมอกซะหน่อย เดี๋ยวไม่คุ้มกับบัตเจอร์ อ่ะ เปิดไม่ได้ด้วย อันนี้ผมกะจังหวะไม่ดีเองนะ เขาใช้ไปสามใบแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์วิดแบงแล้วครับ
Incarcerate.
อันแน
Whisper.
่ วิดแบงมันก็ไม่ได้เล่นง่าย
Fireball Dragon. Bombastic bomb.
นี่ แล้วผมมาเลย ผมมาเลยไง แล้วผมมาเลยครับ คู่คอมโบที่สองนะ อ่ะ แล้วไปยืนรวมกันนี่แรงนะ ยืนรวมกันมันโดนคู่นะ
Ventus. That's impressive.
โอ้แต่เขามีวินเวนทัสครับ ถ้ากะจังหวะดีๆเนี่ยเขาสามารถ เอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะ เขาสามารถ
What are you?
ผมวางมุก
Now you're in trouble.
อันนี้ไปเปิดหมอกเลยแล้วกัน
Incarcerate.
เฮ้ย แต่ไม่มาเหรอ ไม่มาเป็นไปได้อย่างไร
Inflatus. Atmosphere charm.
อ่าเรียบร้อยครับ
I'll get you for this.
แตก เลือด สี่พัน <laughs> หลบวิดแบงได้ เจอคนเล่นวิดแบงแบบตัวตัวเนี่ยมันจะมองค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้าไปเจอในดูโอเนี่ยบางทีเราจำการ์ดไม่ได้หรอกว่าเขาใช้ไปกี่ใบ แต่ถ้าสมมุติว่าในดูในในโซโล่เนี่ยเขาจำได้ครับ อ่ะใช้สามใบแปลว่าวิดแบงลดและแปลว่าเขาจะหาจังหวะวิดแบงเนาะ แล้ววิดแบงเนี่ยการใช้ไม่โดนครั้งหนึ่งเนี่ย สาหัสครับ เออสาหัสมากๆนะไล่สี่รวมถึงถ้าสมมติว่ารวมกับไอ การลดค่าไล่ของเฮอเนี่ยคือไล่เจ็ดใช่ไหมแปลว่าเสียค่าไล่เจ็ดรวมกับการ์ดอย่างรวบอย่างลอยอะไรเงี้ยไปด้วยก็คือเสียสิบ mana ไปโดยฟรีๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การใช้พลาดครั้งหนึ่งก็อย่างที่เห็นครับเลือดผมยัง สี่พัน อยู่เลย นี่นะใครเป็นสายวิดแบงก็ต้องระวังครับเขาทำ damage ใส่ผมได้แค่สามร้อยสามสิบเจ็ดเองนะเป็น damage จาก Thunderstorm อ่าอันนี้เป็นพวก damage ใส่ ใส่ companion เรานะใส่ companion ใส่ เอ่อ Death Eater เราเออไม่โดนเราเลยครับ <laughs> ที่โดนเราโดนอยู่แค่สามร้อยสามสิบเจ็ดเอง ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ deck เบลาทิก deck นี้นะค่อนข้างตึงเลยทีเดียวอย่างที่เห็นไปเลยนะแต่ว่าแมตช์สุดท้ายเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าผมโดนวิสแบงสิบหกเข้าไปเนี่ยไม่รู้ว่าเขามีบวกหรือเปล่าเนาะเออลืมดูถ้าสมมติบวกสองก็เป็นสิบแปดก็อาจจะจุกๆเลยครับโดนสองดอกก็อาจจะตายได้เลยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ฝาก deck นี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกันลองไปเล่นกันดูนะเป็น deck ที่ดีมากๆแรงมากๆครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วยนะคอมเมนต์พูดคุยกันได้หมดเลยครับอยากเห็น deck อะไรต่อไป Echo ไหนการ์ดใบไหนเป็นพิเศษอะไรเงี้ยสามารถบอกกันได้นะสำหรับคลิปในวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ